Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคนะครับ ก็สำหรับเพลงประกอบละครที่ สอง ของละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษานะครับ มีชื่อเพลงว่าทุกนาที ก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่พีคแต่งไว้ตั้งแต่พีคอายุสิบหก ซึ่งตอนนั้นมันมีแค่ท่อนฮุกที่ชื่อว่าฉันชอบเธอทุกนาที แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเพลงนะครับ ก็ตอนนั้นได้ตัวบทมาแล้วก็รู้ว่าจะต้องไปเล่นที่เกาะพีพี ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันพีคควรจะมาพัฒนาต่อ แล้วก็เอิ่มทำให้มันเป็น demo เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เลยลองไปเล่นเอิ่มให้พี่ต้นฟังเสนอพี่ต้นที่ศาลอาญา แล้วก็เล่นกีตาร์ให้พี่ต้นฟังแบบสดๆ แล้วพี่ต้นก็บอกอ่ะเดี๋ยวเราลองเอามาเป็นตัวบท ซึ่งตอนนั้นพอเล่นซีนนี้จบวันรุ่งขึ้นก็เลยถามพี่เบลว่าพี่เบลเพลงนี้มันยังไม่มีชื่อเพลง เอิ่มพี่เบลว่าชื่ออะไรดี พี่เบลก็เลยบอกว่าชื่อเพลงว่าฉันชอบเธอทุกนาทีไหมหรือว่าอ่ะสั้นๆง่ายๆ ทุกนาที ก็เลยกลายเป็นเพลงทุกนาทีอย่างที่ทุกคนได้ยินกัน ครับผมครับก็ขอฝากเพลงประกอบละครนี้ด้วยนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่าทุกนาทีครับครับ ทุกคนก็สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง ซี เอส สาม Thailand Music นะครับ แล้วก็รับฟังได้ทางทุกๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นทาง Spotify Apple Music ก็ขอฝากเพลงประกอบละครนี้ด้วยครับ
ว่าฉันชอบเธอ ทุกนาทีเออ ฉันชอบเธอ ทุกนาทีเออ ฉันชอบเธอ ทุกนาทีเออ ฉันชอบเธอ ทุกนาทีเออ